9 ธันวาคม 2564 ครับ วันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ นำโดยท่าน สุเรศ แสงมา สำรวจพื้นที่ทางธรณีฟิสิกส์นะครับที่สระหนองแวง สระลูกนี้ครับเมื่อก่อนเป็น สระสองสีครับ แต่ว่าหลังจากที่ผ่านฤดูฝนไปครับ ผมก็มาดูอีกครั้งว่าสระหนองแวงที่เคยเป็นสระสองสี มันยังคงสภาพเป็นอยู่ไหมนะครับ เนื่องจากว่าน้ำเข้ามาค่อนข้างเยอะครับเปลี่ยนจากสองสีเหลือสีเดียวครับเป็นสีเขียวมรกต นี่คือบริบทครับของธนาคารน้ำใต้ดิน ทุกๆพื้นที่ครับเมื่อ น้ำไหลเข้านะครับแล้วก็น้ำ อยู่ในระดับสูงนะครับแล้วก็น้ำขึ้นจากพื้นดินมาเนี่ย จะพบว่า ธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยน้ำก็จะเป็นสีเขียวมรกตอย่างที่เห็น นะครับ ที่เคยประชาสัมพันธ์ไว้บอกว่าถ้าเกิดจะดู แม่น้ำสองสีไปดูที่จังหวัดอุบลราชธานี นะครับแล้วก็ท่านต้องกลับมาดูได้นะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีณวันนี้ไม่มีแล้วครับน้ำสองสีกลายเป็นสีเดียวแล้วครับเป็นสีเขียวมรกต นี่คือ พื้นที่นะครับที่บ่งบอกว่า เป็นธนาคารน้ำใต้ดินนะครับที่มีความสมบูรณ์แบบ วันนี้เรามาสำรวจธรณีฟิสิกส์นะครับในพื้นที่ของตำบลหนองหมีนะครับพบว่า ระดับน้ำ ใต้ดินเนี่ยเยอะมากนะครับเยอะมากทุกพื้นที่นะครับแล้วก็มาดูชั้นหินนะครับเพื่อที่จะ ทำให้เป็น วิชาการว่าเวลาเราไปขุดในพื้นที่ต่างๆนะครับเราต้องไป ทำธรณีฟิสิกส์นะครับหรือแผนบริหารจัดการน้ำนะครับเพื่อที่จะดูว่า สระนะครับแต่ละลูกนะครับเราควรขุดลงในระดับเท่าไหร่แล้วก็ขุดลงไปจะเจออะไรบ้าง นี่คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ครับของธนาคารน้ำใต้ดินองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับแล้วก็องค์ความรู้เหล่านี้ครับเราได้รับมาจากท่านอาจารย์ ภูเพ็ญดอกไม้นะครับท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิทยาถานะครับต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านครับวันนี้มาเยี่ยมชมครับสระสองสีเราที่เคยมีไม่มีแล้วครับอาจารย์ตอนนี้เหลือสีเดียวครับคือสีเขียวมรกตครับ